สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสองนะคะ แสดงเกี่ยวกับเรื่องลักทรัพย์ค่ะ มีสมาชิกดังนี้ ฉันนางสาวธนขวัญใจดีค่ะ
ดิฉันนางสาวพรณภา ชุ่มเพียรค่ะ
ดิฉันนางสาววรัญญา เตวิสา
นางสาวพิณภา แสงวงศ์ค่ะ
นางสาวอนุชา เจอสังกาค่ะ
นางสาวปิยมาศ วัดแก้วค่ะ นางสาวอนุภา ปฏิโน นางสาวปริยากร สถิตชัย เฮ้ยแอมช่วงนี้เราไม่ค่อยมีตังค์ใช้เลยอะ
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
ช่วงนี้ปั่นสล็อตไม่แตกเลยอะมีตังค์ให้เรายืมบ้างไหมอะ
ก็มี ถ้ามีอะไรให้เราช่วยก็บอกนะ
ได้ได้แล้วแกทำสังคมเสร็จยังอะ
ยังอ่ะว่าจะมาลอกดาวนั่นแหละ แป๊บนึงนะร้านข้าวโทรมา
หูตังค์อย่างเยอะเลยสบายแล้วเรา
เฮ้ย กระเป๋าเหมือนของออมแอมเลย
ไม่ต้องไปบอกแอมหรอกเอาตังค์มาแบ่งกับเราเนี่ย
ไม่อะ เราไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้
ก็แล้วแต่นะ
แม่เห็นกระเป๋าเงินเราไหมอ่ะกระเป๋าเงินเราหายอ่ะ
เราไม่เห็นเลยอ่ะ
ทำไงดีอ่ะ
ก็ไปแจ้งครูให้ครูประกาศให้สิ
เออเนาะขอโทษนะคะพอดีกระเป๋าเงินของหายนะคะ
อ้าวแล้วหายได้ยังไง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะพอดีมีเพื่อนอยู่หนึ่งคนแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนแล้ว
เดี๋ยวครูไปแจ้งฝ่ายประชาสัมพันธ์ให้นะคะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ มีนักเรียนทำกระเป๋าตังค์หาย ใครเก็บได้กรุณามาคืนด้วยค่ะ
ครูคะ อันนี้เหมือนกระเป๋าตังค์ของออมแอมเลยค่ะ
อ้าวเธอไปเจอที่ไหนมาเนี่ย
เดินชนกับดาวค่ะ แล้วเจอกระเป๋าตังค์ของออมแอม
งั้นเธอไปตามออมแอมให้หน่อยสิ ไปตามออมแอมให้ครูหน่อยสิ
ใช่เด็กหญิงวรัญญาไหมคะ ใช่ค่ะ มีคนพบเจอกระเป๋าหนูแล้วนะ จริงเหรอคะ
อ้าวนี่ของเธอ
ขอบคุณค่ะ
ไปตามดาวให้ครูหน่อยสิ
ได้ค่ะ
เธอไปเอาของเพื่อนเขามาทำไมนิสัยไม่ดี
หนูไม่ได้เอามาค่ะ
เราไม่ใช่เธอจะเป็นใคร
ครูเอามาหรือเปล่าคะ
ครูจะไปเอาของนักเรียนทำไม
ก็ครูเป็นคนเจอค่ะ
ไม่ใช่ครูที่เป็นคนเจอเพื่อนเธอต่างหากที่เป็นคนเจอ
ช่วงนี้หนูช็อตอะครู หนูขอใช้ก่อนไม่ได้หรอ
ทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้ตกนรกไป
ก็หนูไม่ได้ตั้งใจก็มันช็อตอะ
แต่เธอก็ไม่สมควรทำนะดาว
ขอโทษค่ะ หนูผิดเอง
ครั้งต่อไปเธออย่าทำอีกเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ดีมาก
ลักทรัพย์ นอกจากผิดศีลข้อที่สองแล้ว ยังมีความผิดฐานลักทรัพย์ตามมาตรา 334 ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่น หรือผู้อื่นเป็นเจ้าของอยู่ด้วยไปโดยทุจริต ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี และปรับไม่เกิน 60,000 บาทค่ะ